สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo ครับวันนี้อยู่กันที่แอนฟิลด์สนามของทางลิเวอร์พูลเลยครับผม มาชมเกมบิ๊กแมตช์ ของพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับผม ก็เป็นเกมที่ ลิเวอร์พูลดูเป็นรองนะครับทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นทั้งเรื่องขุมกำลังที่ มีนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะต้องดูว่า line up วันนี้จะ มาในรูปแบบไหน ผิดกันกับซิตี้ที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์และทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยครับ ต้องดูว่า ลิเวอร์พูลที่ เพิ่งไปถล่ม เรนเจอร์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์มาจะ ได้ กำลังใจมามากน้อยขนาดไหนแล้วครับผมแต่ตัวเจ็บก็ยังอย่างที่บอกว่าตัวเจ็บลิเวอร์พูลเยอะเหลือเกินนะครับ
Cheers. Good luck.
เดี๋ยวรอ confirm line up จาก ทั้งสองทีมนะครับ
Game. Have a great game. Thanks. Good game. Thanks. Cheers. Goodbye. Cheers.
ไม่มี line up เหรอ อ๋อแสดงว่าฟีฟ่าเขาปรับอะสิใช่ไหมแสดงว่าเขาปรับ ให้ ไม่มี UI ของ line up ขึ้นมานะครับผม
Thank you for attending Anfield. Enjoy the game.
โอเค งั้นเราก็ต้องดูเองแหละว่าแบบใครลงใครไม่ลง ใช่ไหม ไม่เป็นไรนะฮะ มา ดูบอลดีกว่าเกมเริ่มที่แอนฟิลด์ซิตี้เปิดมาจ่ายเสียก่อนเลยนะครับผม เสียบอลให้ลิเวอร์พูล แอนเดอร์สันออกมามิลเนอร์วันนี้ยืนเป็นแบ็คขวาลงมาแทนเทรนที่ เจ็บแล้วครับผม เสียบอลให้ซิตี้ ฮาแลนด์ คืนโฟเดน ตรงกลางช่องนี้ของเดอบรอยให้ เออร์ลิงฮาแลนด์ติดโคนาเต้แล้ว จังหวะสุดท้าย ลิเวอร์พูลจะสวน เฟอร์มิโน่ซ้ายไม่ได้ ให้ทางขวาขึ้นมา ตามช่อง เป็นเตียโก้ช่องนี้ของดาวินนุนโอ้โหเป็น นุนเยสครับแต่ว่า มีธงของกรรมการของล้ำหน้า ล้ำ ล้ำ ก็ล้ำจริงๆเลยครับผมเท้าเกินไป ซิตี้ขึ้นกันใหม่โรดรี้ออกข้าง ฟิลโฟเดน มีตัวเติมยังไม่ได้ให้นะครับแล้วไปลั่นเสียบอลให้ลิเวอร์พูล เอนเดอร์สัน ซาร่าเล่นกับเฟอร์มิโน่ คืนถึง ซาร่ายังได้อยู่ เจอกับทางอาเก้ครับผม คืนเอนเดอร์สันเข้ามาตรงนี้ <laughs> จะโยกไม่ได้เสียบอลให้ซิตี้ครับเทียโก้ ขึ้นใหม่โฟเดน ออกเซโกเมส <laughs> แย่งได้ แต่บุกใหม่ลิเวอร์พูลเฟอร์มิโน่รู้ช่อง ถึงซาร่าหัก ไม่ได้คืนมิลเนอร์ เปิดมาเป้าที่นุนเยสโดนรูเบนดิอาสโขกได้จังหวะ2เป็นลิเวอร์พูลได้อยู่นูเนส แล้วพลิกยิงเลยติดโรดดี้จังหวะ2เป็นเฟอร์มิโน่ให้มาถึงซาร่า แล้วบอลกระชอก เข้าทางดีที่เป็นเข้าทางฝั่งซิตี้ครับ สวน ของเบอร์นาโด ออกข้างครับโฟเดน มีพื้นที่โดยมิลเนอร์จ่อเข้ากลาง ฟิลโฟเดนหักมาเดบลอยหูดีต่อมาถึงเบอร์นาโดซิลวา ยิงอลิสันก็ตั้งป้อม รับไว้อยู่แล้วแล้วปัดออกไปได้ ยังนิ่งครับยังนิ่งอยู่ เป๊ป คอนเนอร์ของซิตี้โดย เดบลอยครับเปิดเข้ามา เสาแรกไม่มีใครสกัดโขกยังได้อยู่ซิตี้ บอล ยังไม่ออกครับผมเดบรอยเก็บ โฟเดน ออกต้น ให้เบอร์โด ให้เดบรอย เขากลางถึงมาเลสเลยหูแล้ว 1-0 เลยหูลูกนี้มาเลส เฉียบคมเหลือเกินครับผมลูกนี้ โอ้โหต้องชมการจ่ายของเควินเดบรอยด้วยที่ เห็นช่องนิดเดียวแล้ว ส่งเลยครับลูกนี้แล้วมาเลสยิงคมเหลือเกิน ยัดเสาแรกที่อลิสันจะไม่คาดคิดแล้วครับผม เต็มหลังเท้าครับตรงนี้เต็มข้อ หมดสิทธิ์เซฟเลยครับระยะนี้ ดีใจมากเป๊ป ยาสมาเลสครับผมที่ซิตี้ขึ้นนำลิเวอร์พูลก่อนครับที่ดูเหมือนจะฟอร์ม ติดขัดในแมตช์นี้แล้ว
Goal for Manchester City, 26, Riyad Mahrez.
เดี๋ยวผู้เขียนใหม่ ยาโก้ เยส โอ้ไกลๆไม่ได้ให้ เอาใหม่ซิมิคัส ตูมิโน่จะไปไม่ผ่าน <laughs> วิ่งชนกำแพงเลยครับผม ตัวดิอาสเสียบอลซิตี้ฮาแลนด์ ฟิลโฟเดนรู้ช่องถึงเป็นโกเมสครับที่เติมมา โกเมสหักมาไม่ผ่านโคนาเต้เคลียร์ มา2เป็นซิตี้ยังเก็บได้อยู่อาเก้ ตั้งกันใหม่ครับเดบรอย ให้รู้ช่องของมาเลสมาถึงฮาแลนด์โอ้โห 2-0 เลยที่ซิตี้ทิ้งห่างไปอีกลูกหนึ่งครับโหลิงเบลฮาแลนด์ โอ้โห คือหาพื้นที่ได้ดีมากครับฮาแลนด์ลูกนี้ คือมุมเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับแต่เนี่ยดึงตัวกลับมาทำให้มาเลสหักกลับมาแล้วยิงดีซะด้วย นะเท้าขวาที่ไม่ถนัดแต่ว่าวางเท้าดีเหลือเกิน ครับบอลพุ่งเสียบ เสาไกลเลยครับผม เรื่องฮาแลนด์หยุดเขาไม่อยู่จริงๆวันนี้ 2-0 ที่
Goal for Manchester City, number 9, Erling Haaland.
ซิตี้ทิ้งห่างไปแล้วครับ ลิเวอร์พูลต้องดูว่าจะแก้เกมยังไง โดมิโนเบิ้ลออกข้างบอลถึงซาร่า รอเพื่อนวิ่งเลยครับผมมิลเนอร์ เจอโปเมส เปิดมาไม่ถึงอาเก้ไม่ถึงเพื่อนครับติดอาเก้ แต่ว่าเป็นลิเวอร์พูลเก็บได้ซาร่า มาก็ไม่ผ่านอาเก้อีกแต่ลิเวอร์พูลเก็บได้อยู่ เนสันต่อ จุนเยสเข้ากลางเฮนเดอร์สันหัวได้ลองบ้างของลิเวอร์พูล เฮนเดอร์สันก็ ยังไม่เหม่อเลยครับผมลูกนี้ ต่อกันมาจนถึงเฮนเดอร์สันครับได้ตะบันเต็มข้อเหมือนกัน แต่ยังไม่มุมมาก คอร์เนอร์ของลิเวอร์พูลช่วง ท้ายครึ่งแรกแล้วครับ เล่นสั้นๆซาร่า เปิดมา ชาร์จไม่โดนครับผมยังเป็นโคนาเต้ ลึกเข้ามือเอเดอร์สัน บอลของซิตี้ ขึ้นมาใหม่เบอร์นาโดออกข้าง สวยครับเซอร์คิโอโกเมส ก็จะไปเองไม่ผ่านแล้วลิเวอร์พูลมาใหม่ซาร่า โอ้โหแล้วไม่ทันแล้วกรรมการเป่า หมดครึ่งแรกแล้วครับผมเป็นซิตี้ที่มาทำได้ดีกว่าครับผมนำอยู่2-0 ซาร่า มีโอกาสยิงครั้งเดียวเองครับครึ่งแรก เรียกว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก มาต่อกันในครึ่งหลังแล้วครับผม ลิเวอร์พูลจะเป็นฝั่งเขี่ยเริ่มก่อนมั่ง ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวจาก ทั้งสองทีมนะฮะ บอลที่ นุนเยส ขึ้นให้เอนเดอร์สันจับเบิลไม่ผ่านอาเก้ ที่จะสวนแล้วครับ โกเมส เลาะไปได้ขึ้นเบอร์นาโด ก็ยังเร่งไม่ได้แล้วครับผม เอากลางมาโรดี้เบิ้ลเร็ว บอลถึงโฟเดนคืนฮาแลนด์ ไม่ผ่านโคนาเต้ เดี๋ยวบูคองบอลแล้วครับอลิสัน โดนบีบ <laughs> ก็ต้องรีบสาดขึ้นมาบอลไม่ไกลนัก ยังได้อยู่ เอนเดอร์สัน มาฟาบินโย ให้มาช่องนี้ถึงเทียโก้ครับผม เฟอร์มิโนเล่นกับนุนเยส ออกข้างมาซาร่า มันบีบเข้าเท้าขวาครับหักแล้วขึ้นเป็นเจมส์มิลเนอร์ โดนโพพันแล้วเสียบอลสุดท้ายเป็นซิตี้เคลียร์ได้ ตัว2ฮาแลนด์โผล่มาเฟอร์เดน โฟเดนมีฮาแลนด์วิ่งไม่ได้ให้ตัวใกล้ครับเบอร์โดซิวาแล้วไปเองเลย ดูช่องมาถึง ฮาแลนด์ดวลไม่ผ่านฟาบินโย เกมส่วนของลิเวอร์พูล กาวินนุนเยส ให้ซาร่า ให้ตัวเติมมิลเนอร์ นุนเยสทะลุช่องซาร่า ไม่ผ่านอาเก้หัวเก้วันนี้เล่นดีมากนะ ตัดบอลจังหวะสำคัญได้เยอะมากเลยอาเก้นี่ เกมส่วนของซิตี้ครับที่ อันเซโลล่ะ อันเซโล กินแดนมาไม่เปิด หักให้มาเลส ล็อกมาไม่ผ่านยาโก้แล้วครับผม เดี๋ยวบูมาใหม่ เอนเดอร์สันทะลุช่องถึงซาร่า โดนลุมเหลี่ยม แพ้เซโยโกเมสนะครับผม บอลของซิตี้ ขึ้นกันใหม่ครับคันเซโล มาถึงมาเลส ดูช่องเป็นฮาแลนด์เปิดทัชไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียบอลให้ลิเวอร์พูล ดูช่อง เป็นเฟอร์มิโน แอนเดอร์สันออกมาถึงซีมีกาสคืนมาดาวินนุนเยสครับผม 2-1 ที่ลิเวอร์พูลไล่มาเป็น โอ้โหประตูเรียกกำลังใจครับตรงนี้นุนเยสเหมือนครึ่งหลังจะขยับมาเล่นตรงกลางแล้ว เอาเฟอร์มิโนไปเล่นด้านข้างแทนแล้วครับ ดาวิน ทำกันสวยนะตรงนี้ทำกันสวยเป็นเฮนเดอร์สัน ให้เป็นซิมิการ์ดที่แลบขึ้นมาแล้ว ปาดเข้ากลางเนชชาร์จ วางเท้า ดีอยู่เหมือนกันนะครับทำให้บอลพุ่งเสียบมุมเลย ครับคอปได้เฮบ้างแล้ว แล้วเปลี่ยนตัวซิตี้เป็นลาปอร์ตครับลงมาแทนโกเมส เรียบร้อย ให้เบอร์นาโดไม่ให้ครับ ย้อนไปทางมาเลส คืนอันเซโล เรียบร้อย เล่นกับมาเลสนะครับผม เลสให้พื้นที่ว่างสวยครับที่เดบรอยมีพื้นที่ เควิน คืนมาเลส มาถึงเดบรอย ให้มาเลสปล่อยคาเซโล ที่คองบอล รู้เหมือนจะลั่นกันเซโลแล้วซิมิกาไปเล่นยากครับเสียบอลซิตี้น่าอันตรายแล้วเป็นฮาแลนด์ยิง บอล นึกว่า3มาครับผมแต่ว่า บอลมันผ่านเสาไกลออกไปแล้วลิเวอร์พูล แอนดรูโรเบอร์สันครับลงมาแทนซิมิคาส ที่เพิ่งพลาดไปเมื่อกี้ เป็นตั้งแต่จากประตูของลิเวอร์พูล บินโย เจมิลเนอร์ให้มาเฮนสันทิ้งต่อซาร่าคืน มาถึงนุนเยสนะครับผมมีพื้นที่ ขวามีตัวเติม โอ้โหให้ช้าไปนิดนึงครับนุนเยส ไปมิลเนอร์ที่เติมมาล้ำหน้าครับผมตรงนี้ซิตี้ก็ เลี้ยงลายกันอยู่แล้วนะ เยสให้ช้านิดนึง อีกประมาณ 2-3 นาทีก่อนจะทดเวลานะครับ บอลของซิตี้ฟิลโฟเดนช้ายังได้อยู่เบอร์นาโดซิวา เดบรอยทะลุช่องบอลถึงเออร์ลิงฮาแลนด์โอ้ยิงมาติดบล็อก หลักไม่ค่อยดีครับฮาแลนด์ ลิเวอร์พูลดูว่า2 นาทีของลิเวอร์พูลจะทำได้มากน้อยขนาดไหน เจมส์มิลเนอร์ ให้มาซาร่า จะจ่ายต่อไม่ผ่านซิตี้แล้ว หมดเวลาแล้วครับผมเอาเป็นว่าซิตี้ก็บุกมา เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้2-1ครับที่แอนฟิลด์ โอ้ นะครับก็จบไปแล้วสำหรับเกม Prediction ครับบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกนะแมตช์นี้ผมน่าจะของจริงน่าจะมันอยู่พอสมควรนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยกันครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยกันครับผม ถ้าอยากให้ผมทำคู่ไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมจะได้ เลือกถูกนะ เดี๋ยวเราลาไปด้วยไฮไลท์เหมือนเดิมครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.